วันนี้ ได้ฟังคำตอบแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็ยังดีที่ที่เรารู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ แต่เขาไม่ต้องการเขาไม่เป็นไร เราก็พร้อม เราก็ไม่อยากทำให้ครอบครัวเขาเดือดร้อนเนาะ ก็ยังผิดหวังนิดนึง
เข้าใจเข้าใจความรู้สึกพี่ครับ
ครับ
ตะกี้ดีใจมากเลยใช่ไหม
ครับ
เต้ยก็ไม่รู้ว่าจะเข้าประโยคหลังต่อยังไง แต่ยังไงเป็นกำลังใจให้พี่นะ ครับผม อ่ามันก็คิดได้สองแบบว่าอันเนี้ยคือเป็นความจริงที่เขาปฏิเสธหรือไม่ก็ข้อมูลจากแม่ ไม่จริงหรือเปล่า ด้วยความที่เขาก็ ก้ำกึ่งว่าจะบอก แต่ก็บอกไม่หมด แต่เขาไปเอาชื่อใครมาได้จำแม่นขนาดนั้น ให้เราได้ไปตามหาเป็นตุเป็นตะเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้อะไรเงี้ยครับก็คิดไปได้ สิ่งที่เต้ยจะจะบอกณตอนนี้ก็คือวันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่พี่ก็หวังได้เรื่อยๆ ถ้าสมมติว่า เราเรา เราพอใจกับคำตอบในวันนี้แล้วก็โอเค จบไปแล้วก็ทำใจแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันยังติดค้างกับพี่จริงๆเต้ยก็ยินดีที่จะช่วยเหลือพี่ อีกครั้งหนึ่งในวันที่ทุกอย่างมันอาจจะ ชัดเจนกว่านี้หมายถึงว่าถ้าวันหนึ่งพี่ได้ไปคุยกับแม่แบบเปิดอกคุยกันจริงๆแล้ว มันยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ยังค้างคาใจกับพี่อยู่ เอาข้อมูลมา แล้ววันนั้นเราว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
แต่ว่าหนูว่าข้อดีตรงนี้ในมุมของเต้ยนะข้อข้อดีจากคำตอบวันนี้ มันมันอาจจะทำให้พี่แป๊ะอาจจะตกตะกอนได้กับคำตอบณจุดหนึ่งแล้วอะ ได้คำตอบแล้ว หันมารักตัวเองได้แบบเต็มที่แล้ววันนี้พี่แป๊ะโอ้โหโคตรเก่งเลยอะอยู่ด้วยตัวเองมาได้จนห้าสิบสี่ปีแล้วอะเป็นพ่อหนูแล้ว
ครับ
<laughs> เนาะ เต้ยเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้หนูทำเต็มที่ที่สุด แล้วแต่ว่าเต้ยก็ไปก้าวล่วงปลายทางไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ